สีเนี่ย สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิว Keyboard รุ่น RK หนึ่งศูนย์แปด นะครับผม ซึ่งก็เจ้ากล่องของมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับผม เป็น Keyboard รุ่น Royal Kludge นะครับผม Keyboard ก็ไม่ต้องตกใจว่าถ้ามันจะเป็น <laughs> ถ้าไอ้ตรงหน้านี้เป็นสี่เหลี่ยม นะครับผม แต่จริงๆตัวข้างในเนี่ยเป็นทรงกลมนะครับผม เป็นแนวริงโทนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบ แป้นพิมพ์สไตล์พิมพ์ดีดนะครับผม นี่ครับรุ่นของมันก็จะบอกไว้ชัดเจนว่าเป็น นี่ครับผม RK หนึ่งศูนย์แปด ครับผม แสงไฟตัว Keyboard นี้เป็นแสงไฟ RGB นะครับ อ่า ซึ่งตัวกล่องข้างในก็จะแจกคู่มือ ต่างๆนะครับผม คู่มือต่างๆ บอกรายละเอียดการใช้งาน ก็ลองไป ศึกษากันดูได้นะครับผม อ่า โอเคครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องมือในการถอดปุ่ม แกดเจิต เออ ผมลืมบอกไปว่า ตัว Keyboard รุ่นนี้เนี่ยเป็น Keyboard Mechanical Switch Blue นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ปึ๊บ อ่า ถอดได้ง่ายเลย อ่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นสวิตช์บลูนะครับ ปุ่มก็จะเป็นประมาณ พลาสติกตรงกลาง แล้วก็จะมีเหล็ก หรือว่าโลหะล้อมรอบปุ่มของมันนะครับผม อ่า ก็ดูสวยเป็นอีกแบบเลยนะครับ โอเค และตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของ บานพับนะครับผม อ่า เป็นตัวรองมือเลยนะครับผม ซึ่งก็โอเคออกมาออกแบบมาได้ดีเลยนะครับผม โอเค นี่ครับ รูปทรงตัว Keyboard นี้ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับผม ดูออกแบบดีไซน์ค่อนข้างเรียบหรู เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับผม ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะพิมพ์ดีดพิมพ์เอกสาร หรือว่าจะ gaming ก็ได้นะครับผม ผมว่าโอเคเลย โอเค ทีนี้ผมจะมาลองเสียบเจ้าตัว Keyboard รุ่นนี้นะครับผม RK หนึ่งศูนย์แปด นะครับผม เออผม จะบอกอีกอย่างก็คือ Keyboard รุ่นนี้เนี่ยผมสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ก็ใช้เวลาส่งประมาณ เกือบเดือนเลยก็ว่าได้ แต่บอกถึงความคุ้มค่าในการใช้งานของมันเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับผม สีสันสดงดงามนะครับผม การใช้งานก็ค่อนข้างโอเคง่าย แล้วก็ตอบโจทย์ สำหรับผมที่ชอบ Keyboard สไตล์ทรงกลมริงโทนหรือว่าพิมพ์ดีดนะครับผม ผมจะเป็นคนชอบพิมพ์เอกสาร แล้วก็บวกกับชอบ gaming ด้วย ชอบเล่นเกมด้วย ก็จะเป็นสไตล์แบบ Mechanical และสิ่งที่ผมเลือกก็จะเป็น Switch Blue นะครับผม อ่ะ เรามาดูฟังก์ชันโหมดการใช้งานคร่าวๆ ก่อนนะครับผม ก็จะมี หลากหลายโหมดให้เลือกไม่ว่าจะเป็นแสงสีที่กดปุ่มเดียว แสงก็จะมาออกแค่ปุ่มเดียว หรือว่าจะเป็น แถบ ไล่สีมาข้างๆอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่า นี่ก็จะไปสองทิศทาง ส่วนนี้ก็จะเป็น กดปุ่มเดียวสีออกหมดเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นบรรทัด ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น สไตล์ไอสไตล์ colorful น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น standard ทั่วๆไป color แบบ setting นะครับผม อ่าแล้วผมลืมบอกไปในการเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยก็ต้องกดฟังก์ชันก่อนนะครับ แล้วก็ที่ผมเลือกเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม insert นะครับในการเลือกโหมด สำหรับ ปุ่มนี้นะครับผมมันจะมีหลายปุ่มให้เลือกเลยนะครับ อ่ากลับไปที่ฟังก์ชันเนี่ยแบบว่า color แบบ standard ว่า เซตสีเนี่ยอ่ะเราสามารถเปลี่ยนสีของแป้นพิมพ์แบบ เราจะให้มันสีทั้งสีหมดทั้งแถบเนี้ยเราจะเป็นสีอื่นได้ไหมอ่ะผม ก็ กดฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็กด pause อ่ามันก็จะเปลี่ยนสี Keyboard ให้นะครับ สไตล์ประมาณนี้เลยอ่าเป็นสี RGB ก็ได้หรือว่าเป็นสีแดง สีเหลืองสี โอเค นี่เป็นสีฟ้า สไตล์ดูโอเคเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนชอบแสงสีไฟ RGB ด้วยอ่า ถือว่าโอเคเลย ต่อมานะครับผม ผมก็จะเลือกอีกโหมดหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นโหมด กระพริบกระพริบครับแบบ ปุบปับปุบปับคล้ายๆหัวใจ <laughs> นะครับ โอเค ผมลืมบอกไปมันสามารถปรับ control ความเร็วได้ด้วยนะครับ นี่ หรือว่าจะให้ช้าลงนี้ก็ได้ ปรับ ระดับความสว่างนี้ก็ได้อ่า โอ้ตัวพิเศษสำหรับ Keyboard ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่า มันจะมีลูกเล่นประมาณว่านี่ครับเวลาเรากด Num Lock Caps Lock Function Lock Window Screen Lock เนี่ยพวกนี้ครับโอ้มันจะมีไฟแบบโดดเด่นขึ้นมาว่าเออ ปุ่มนี้นะมีการใช้งานนะว่าเรา กดเปิดไว้อ่าก็ถือว่าออกแบบมาได้โอเคเลยนะครับ อ่า โอเคเราก็มาดูในโหมดต่อไปนะครับผม โอ้ รู้สึกว่าปุ่ม Home จะมีแค่โหมดเดียวนะครับผมโอเคไปที่ Page Up เลย โอ้ Page Up ก็จะมีหลากหลายโหมดให้เลือกฟุ้งฟิ้งแบบสีระยิบระยับ นี่สีแบบเปลี่ยนเป็นโทนไปอีกโทนนึงอ่า อันนี้ก็จะเป็นสี กระพริบไปกระพริบมาเป็น colorful แบบฟุ้งฟิ้งอ่า อ่ะก็จะมี โหมดประมาณเท่านี้นะครับผม เหมือนจะมี แค่สองโหมดครับ โอเค โอเค มันจะมีแค่สองโหมด โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงาม ตามสไตล์ในการใช้นะครับผม ต่อมาก็คือฟังก์ชัน delete อ่า นี่เป็นฟังก์ชันที่เลื่อนไปเลื่อนมาเลยครับ ถ้าเราจะปรับทิศทางเนี่ย อันนี้ผมแนะนำเลยว่ามันต้องโหลดโปรแกรมซอฟต์แวร์ของเขามาอีกที ถ้ายังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description นะครับผม โอเคครับ อ่ะ นี่ก็โหมดสี RGB หลากหลายรูปแบบนะครับผม นี่หลากหลายสไตล์ให้เลือก โอ้ เปลี่ยนสีได้ด้วย ไม่เป็นไร เราเอาดูคร่าวๆก่อน โอ้โห สวยไปอีกแบบ โอ้ โอเค ถือว่าผมถึงว่าโอเคเลยนะครับ แสงไฟ Keyboard รุ่นนี้ทำออกมาได้ดีเลย ต่อไปเราจะ ไปปุ่ม page down นะครับผม อ่ะ เห็นอะไรไหมครับ ตรงแสงไฟข้างๆ มีการเปลี่ยนแปลง อ่ะ ผมจะปิดไฟก่อน ปิดไฟเต้าตัว Keyboard นี้ อ่ะ แล้วผมก็จะมา นี่ ปรับ โอ้ย โทษทีนะครับ กดผิดปุ่ม โอเค นี่เห็นไหมครับ ไฟด้านข้างมีการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ เออ เราสามารถเลือกไฟด้านข้างโดยการฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่ม page down มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผม ให้เลือก โอเค ก็จะเป็น แสงสีต่างๆ หรือว่าจะเป็น เอาแบบไม่มีสีก็ได้ หรือว่าเอาเป็น RGB สลับไปก็ได้ วนอย่างนี้ไปก็ได้นะครับผม ส่วนตัวเลยเนี่ย ถือว่าเจ้า Keyboard รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาได้โอเคเลยนะครับผม โอเค เรื่องฟังก์ชันอะไรพวกนี้หมดไปแล้ว เรามา ดูในส่วนของ เสียงของการพิมพ์แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงนะครับ โอเค ก็ถือว่าเสียงก็ตาม รูปแบบที่ผมสั่งมาเลยครับ เป็นสวิตช์ Mechanical Blue นะครับผม ก็ถือว่าเป็นเสียงที่มีความดังมา มาหน่อยครับผม ก็ถือว่าสะใจในตัวผมเหมือนกันเลยครับ เพราะผมชอบคีย์บอร์ดอะไรแบบพิมพ์แล้วเสียงดังคล้ายๆสไตล์แนวพิมพ์ดีดนะครับผม ถือว่าโอเคเลยเจ้าคีย์บอร์ดรุ่นนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู detail คร่าวๆเลยครับ นี่สามารถพับได้นะครับ พับเปิดได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมพับปิดแล้วก็ลองพิมพ์ก็ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ข้างหลังตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี เอ่อ นี่ครับ มี สามารถเปิดปิดเป็นตัวเสริมความสูง ของตัวคีย์บอร์ดได้นะครับผม อ่า โอเค ก็ทรงมันก็จะสูงขึ้น อ่า โอเค ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยนะครับผม นี่ครับผม ให้ดูความสวยงามของมันคร่าวๆ โห ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย อ่า โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดรุ่น Royal Kludge RK หนึ่งศูนย์แปด นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากจีน ในราคาประมาณ เอ่อ หนึ่งพันเจ็ด เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวผมส่งลิงก์ใต้ description อีกทีนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ของผมด้วยครับ เพื่อเอ่อให้ Channel ของผมเนี่ยมีการเติบโตต่อไป ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูการรีวิวเจ้าคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับหลายๆคนที่ต้องการคีย์บอร์ดตัวหนึ่งตามสไตล์ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ บ๊ายบาย